ไปเปรตได้แต่จุนปะนั้น ไปตามเหยียดต้นปักแล้วมาขึ้นร้อนไม่แก่ว่า ก้าวมาละฮะ ขึ้นเข้าตรง ลงลานกาแล้วมาออก จางกลางมาตั้งนั้นลงเส้นใจใน ปันเข้าปรีดีมั้ง หามจอบเราหากำตึงนี่ปันตนา เออต่างนั้นแกว่าจริงนะ ไม่ก็ไปขึ้นก็วนองลา ผมว่าผมเดินไปเห็นว่านี่ เป็นมันนั่นหลุนก็ไม่ตึ๊ด เดินไปตามนานเนื้อ ตามนานเนื้อก็หล่นน้ำแก้นไม่เก๋ว่า ไปตั้นที่ว่า ปอบเรือ ตาเป้บ้าไม่แก่ปอบเรือ อันนี้ ให้กินจำตำที่ร้านได้ตัวเจ้า หรือแอ่งปีน เออ แต่ตอนล่นไปจนไม้นี่ฮะ ว่าไปจนไม้ตอนล่น เคยล่นตอนอ่ะ ไม่วัดไม่พร้อม ตอนล่นโอเคนั้น อ๋อได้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 เดี๋ยวผมไปส่งให้ การรถเอาตาได้ ฮะการรถเอาตาได้ กากันนี้ปลอมทะเบียนและกับประกันนะผมให้ไปหมดเลยคือว่าเอาราคาพิเศษผมกะ ไอ้คุณปลอมผมกะกี้อยู่สามสิบปีแล้วโอ้ไม่อย่ามาบอกใกล้ก็แล้ว คนแรกราคาเดือดร้อนกันนี่ มาร่วมกันไหมจอมมันเรื่องไรเราล่ะ ให้มันให้หน่อยก็ตายได้ อ่ะเลือดไปเลย อันนี้ การโดยสารเอาตาได้อะการโดยสารก็สองร้อยครับ ตายอ่อนแล้วไปมุ่งมันพัฒนาจะตุนนี้จะลอย ตอนนี้ไปไม่ไปอ่ะไม่ไปกับมันต้องแลกหมากผมบอกตรงๆผมไม่เคยห่อผู้โดยสาร สี่ปีเลยที่ผมเกี่ยวอยู่แต่ตัวนะ ผมไม่เกี่ยว นี่จากตรงนี้ไปน้องว่าผมก็ตรงวันไม่ง่ายกับผมไม่ไป อันเลยที่ผมไม่ชอบ ไปใต้โห้งอย่างนั้นตรงฟันไปน้องว่า เลยวันนี้เหยียดเราตุ๊ดตุ๊ดก็ได้ ชิ้นแน่เราเจ๊ยัยยันเราตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดกับกับได้คุณชายกับกับได้มันจะพูดได้หรอกหรอกยัง พี่ชายว่าเราตุ๊ดตุ๊ดที่บ้านตุ๊ดตัน รถขึ้นจากบ้านจะกระตุดจะกระตุด นี่บ้าเหรอแข่งกีฬาอยู่แล้ว คนตั้งไต ตกลงไปจ้องได้จ้องรอย ไอ้ตัวนายไม่อายอ่ะอายมันก็ได้มัดจำมารอยหนึ่งก่อน ไม่เชื่อกับผมผมไม่เชื่อใครต่างสิ้นต้องไม่ใจพอผม คนทำไมนี่เชื่อยางแล้วลอกกันได้ต่างพี่ ผมไม่เชื่อใครครับ อันกี่แล่ตะวันก้อนรับคนจาก เนี่ยตรงเนี้ยไปส่งแกบ้านโลกไอ้คนมาแดงผมก็ต้องรอย คนนั้นว่าได้บอกไปถึงคนมาแดงจะให้ผมรอยเดียวตอนเลยจอยมันว่าผมกับกี้กัน มันไหวหุ้นเจ้าคนครึ่งอ๋อ มันแรงกระโทกเราไม่รู้เตียงลืมกัน มันว่าเรื่องมันเราเป็นมันตาแต่หนังเราก็ไม่เป็น ผมบินดูลาวจากเราไปมานาที่บ้านลาว มันกระตุลาวมาลาว อย่างบ้ากันเลย ลำบากไปตรงนี้บางนี้ จริงก้าวลาดระวังนั่น ใส่อะ นายจับอะไรจะจำอังจราจรจับมือกันนอก นั่นก็จับมือกันนอกเราอย่าใส่ไปเลย รอยก็จับมือ ไม่จะจับเราดิ ถ้าเราไม่ม่วงแต่เขาก็ไม่จับเราก็จับม่วง ก็ลงไม่ใช่ไปเลยถ้าจับม่วงคือจับเคย ไอ้ตายโอ้ง กินเหล้าไหมงั้นกินเลย ขับรถอยากกินเหล้าใส่อะเมาไหมครับ ตำรวจก็บอกแล้วก็ตรวจตอนนี้ก็มีเครื่องวัดแอลกอฮอล์พอขึ้นแอลกอฮอล์ก็จับกินหลายปีแล้วไอ้เราอย่าบอกว่าตำรวจแน่ถ้าเรารู้ว่ามีด่านตรวจแอลกอฮอล์เราแวะเซเว่นก่อนทำไมรอเจอไวตามิลกินตะกลองหนุ่มเปรี้ยว